กันอย่างนี้ดีฝ่าไม่ต้องมองกล้อง
เออ เออ ไม่ต้องมองกล้องตัวเลย
เออ ไม่มองไม่ได้อัดนะอ่ะ
อ่า อ้าวกราบสวัสดีค่ะ
เออ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตรภาพไร้พรมแดน อดีตนักตะกร้อหญิงทีมชาติของเฮามาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ อ่ามื้อนี้ก็
อือหือ
มีความยินดีมาเล่นบ้านหมู่อืมเออมาเก็บอ่าผลผลไม้
มาเก็บ ลูกมาริและลูกท้อลูกท้ออันนี้ก็เรียกลูกท้อ
ลูกท้อลูกแท้นี่แหละ แต่ว่ามันไม่ท้อนะอืม
เออ ลูกท้อแต่เราไม่ท้อใช่
ไม่ท้อเอออ้าวเป็นยังไง
แต่เขาเรียกว่าลูกท้อนะ
มาอยู่อ้าวเพื่อนมาอยู่เมืองนอกเมืองหน้านี่จักปีแล้ว
นี่ อันนี้คือลูกท้อฝรั่ง
อ่า อ่า
นะฮะแต่ว่าเราคนไทยเราไม่มีการท้อ
อ่ะ อ่าโอเคใช้ได้ใช้ได้
นะฮะ ใช่ใช่ไหมเอออันนี้คือลูกท้อนะ
อืม อืม อืม
ถ้าประเทศไทยเขาเรียกลูกอะไรแอปอะไรแอปพีแอปพีอะไรนะ
โอ้ยแอปเปิล
พี่น้อยจะเรียกลูกอะไรแอปคอตแอปพีแอปพิคอตอะไรเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อน อืม อืม
ลูกแอปพิคอตใช่ไหม
อืม
เออ ถ้าเป็นภาษาไทยแอปพิคอตใช่ไหมดาว
ลูกพุนลูกพุน
หนูไม่รู้จัก
ไม่ใช่ลูกพุนลูกพุนนู่นอยู่นู่นยังไม่เห็นลูกมัน
หนูไม่รู้จัก
เอาละเริ่มจะไปไม่ถูกคอกันแล้วเนี่ย
เลย ไม่ใช่ลูกพุนคืออันนู้น อันนี้ลูกคือลูกลูกมารินและลูกแอปพิคอต
โอ้ยอ่ะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละ ลูกอะไรนั่นแหละ ลูกท้อกันแล้วกัน
อืม
ลูกท้อแต่ไม่ท้อค่ะ
น้องเป็นคนบ้านไหนจ๊ะ
อ่าฮะ หนูเหรอคะ
จ๊ะ
น้องแต่ละคนนะ
น้องแต่ละคนอาจจะอยู่บ้านได้ คุณติกิ
ค่อย ค่อยเป็นคนเอ่
ไปกัน
สาเซิงเศร้า
อ ไหน อีกบิน
อดบอกบอกภาษาไทยบอกภาษาไทยอืมบ่ได้มาสัมผัสง่ายๆได้อมัน
เอ่อ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเป็นคนเป็นคนเป็นคนจังหวัดชลบุรี
ชลบุรีแต่มาโตที่สาเซิงเซา
เอ อ yes ไม่ไม่ไม่ฉะเชิงเทราเพิ่งมาซื้อที่อยู่
หึ
อือฮึค่อยเป็นชลบุรีฮิ
โอ้ข่อยอุบลเด้อข่อยจังหวัดอุบลราชธานี
เออ เออ
เอา
ไม่ลงไทย
ไอชนไม่ลงฮีนะ
ไม่ลงฮี
ก็ชนลงฮีนี่แหละ
อ่า
ไม่ลงนะก็ระยองฮี
เออสบายดีไหม
ก็เลยสิ
อะลง
ฮี
มาถามประวัติ
อยู่
เออ
ส่วนตัวของเพื่อนแน่ว่ามาอยู่เมืองนอกนี่ได้จังใดอืม
อืม เอาก็ขี่เครื่องบินมา
โอเค เขาขี่เครื่องบินมาแต่เราเดินมาไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไม่ใช่เดินมาก่อนมาถึงจะขึ้นเครื่องได้เพื่อน
อ๋อ เดินเดี๋ยว เดินมาถึงตรงไหนเนี่ยตอนนี้
เอาแล้ว เอาแล้วไปไม่ไปไม่ไปไม่
ความจำเริ่มเลอะเลือน
เริ่มเลอะเลือนแล้วสมองไปได้กี่ขวดกัน
ไปได้ป๋องเดียว
เออ ไปได้ป๋องเดียวอืม
เออ ไปได้ป๋องเดียว
พาลูกพาเต้า
อืม
ย้ายอะไรเขาเรียกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ประเทศออสเตรีย
ใช่
หนีความยากจนของประเทศไทย
หกสิบสอง
ใช่
อ่า เพราะว่า
หนูลุ้น
ถ้าอยู่ประเทศไทยเพราะว่าลูกเราก็เยอะ
วันนี้ จะได้
ใช่ ลูกหลานเย
ลูกหลาน
แต่ว่า
อะ
เยอะไม่มีอยู่ไม่มีกินต้องเราต้องดิ้น
เสียดายไม่ได้ จ่ายหมดไปสองหมื่นหก
เหมือนกาญจนานี่แหละ
อือฮึ
รถ
อ่า พ่อแม่ค้าขายแล้ว
อืมเขายังไม่เสร็จเลย
โอ
ก็ขายของที่โรงอาหาร
้ยพ่อแม่มีลูกตั้งสิบเอ็ดคนนะการกินอยู่มันก็ลำบาก
ของเราสิบเอ็ดคนเหมือนกัน อืมแต่เราไม่ลำบากเพราะขาย
เอ
จ่ายไปแล้วสอง
ลูกของโรงอาหาร
อ
หมื่นหก
เออแต่ของเรานี่
เดี๋ยวมันมีรายการทำ
อืมขายของ
พ่อแม่มีลูก
อีกหมื่นกว่านะ
โรงอาหาร
เยอะฝ่าจะฝ่าจะได้
รถ
ทำงานได้เงินมาซื้อข้าว
อ๋อยังไม่พอ
สมัยก่อนเนี่ย ซื้อข้าวทีละทนานนะตัวเอง
อืมอือฮึ
บ้านตัวเองเขาซื้อกันยังไงเราไม่รู้
บ้านเราซื้อเป็นกระสอบเพราะว่าพ่อทำงานแคมป์ฝรั่ง
ไอ้นั่นไป ดองไปแอปเปิลเล็ก
อ่า
แม่ขายของโรงอาหาร
โอ
อื้
แต่
เลิศ
มคือ
หอมนะ
เลย
คือเล่าสู่ประวัติกันให้ฟัง
หอมรสดา
อืมแต่บ้านเราเนี่ยซื้อ
อืม
มันไม่หอม
ข้าวเป็นทนาน
มันเป็น
ทนานของ
รู้จักทนานไหม
ไม่รู้จักทนานหรอก
ทนานเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหมือนรู้จักทนานไหม
รู้จักแต่ทนาย
ขนานข้าว
ใช่รู้จักไหม
อืมรู้จัก
ไม่
บ้านเราสมัยก่อนอ่ะซื้อ
หนูรู้จักแต่
อืม
ข้าวเป็นทนาน
กระสอบ
ไม่ไม่ไม่ขนาน
ทนานละทนานทนานละกี่กี่สตางค์นะไม่ใช่ถึงบาทนะหรืออาจจะเป็นทนานละหนึ่งบาทก็ได้
เหมือนตักข้าว อืมอืมใช่ใช่ อืม
สมัยก่อนนี้ยากจนนะซื้อข้าวเป็นทนาน
อืม
ทนานนะตีไปเลยสักหนึ่ง
ติ๊กกี้เป็นลูกคนที่เท่าไหร่จ๊ะ
เป็นลูกคนที่สิบจ้ะ
ฮะสิบบ่
yes sir
ข่อยเป็นคนที่เจ็ด
เหรอ
อืม
เราเป็นคนที่สิบ
เจ็ดสิบพอดี
อ๋อเจ็ดสิบพอดี
อือฮึ อ่าฮะเราเป็นลูกคนที่สิบตอนนี้เหลือเป็นคนที่ห้า
เออ โอ้
อ่าฮะ
เขาหายไปไหนหมดล่ะ
เขา
กลับไปขายแก๊สบ่
เบื่อเออ
ว่าแล้วเขากลับไปขายแก๊ส
เขาเบื่อเขาไม่เขาเบื่อโลกนี้มันมีแต่ความวุ่นวายก็เลย
อืม อืม
ไปเกิดใหม่ดีฝ่าบนสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออคิดว่าจะมีสวโอ้ยสวรรค์สวรรค์
เออ เออ สวรรค์น่าจะดีฝ่ามาเดินดินอย่างเราอย่างนี้นะ
ไม่แน่นะเว้ย เขาบอกสวรรค์มันมีน้อยแต่นรกเนี่ยมันมีเยอะมีเพื่อนเยอะนะเขาบอก
อืม อืม เหมือนเวลาเรียนซ้ำชั้นใช่ไหม
อ่า
โอ้โหยใครจะขึ้นชั้นก็ขึ้นไปอะเพื่อนหายากเลยแต่ตกซ้ำชั้นนี่เพื่อนเยอะเยอะ
อืม อืม
เออใช่ถูกปะ
แล้วตกอ้าว
ใช่
ฮะ
สรุปเลยนะตกลงสิไปอยู่เมืองไทยเฮาบ่บดเกษียณแล้ว
ค่อยนี่
แก่เฒ่ามานี่สิไปอยู่เมืองไทยเฮาบ่
อันนี้
บั้นบั้นบั้นปลายชีวิตบั้นปลายชีวิต
จักนะ
อ่า
อันนี้ก็คือค่อยก็ตอบบ่ได้เด้ค่อยก็คิดว่า
บั้นปลายชีวิต
บั้นปลายชีวิตนี่ก็คือ
เมืองนอกเมืองหน้า
อันนี้ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะ ถ้าค่อยไปเมืองไทยเป็นอะไรก็อยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าค่อยอยู่เมืองนี้เป็นอะไรก็อยู่ตรงนี้แหละ
อ่า อืมอืม
ค่อยไม่เลือกไม่เลือกไม่เลือกสถานที่จะอยู่
อืม
คือ
เอาสถานที่ไหนที่สบายใจ และมีอยู่ที่มีความสุข
อีก
อืม
หนึ่งแต่ว่าเราเลือกที่เกิดที่ตายไม่ได้
อ่าแต่เลือก
สมมุติว่าถ้าเราไปเมืองไทยปุ๊บไปเป็นลมเป็นแรงเป็นอะไรตาย
อย่าไปคิดล่วงหน้าสิเพื่อนอย่าไปคิดล่วงหน้าอย่าไปคิดล่วงหน้า
เราก็ต้องอยู่ที่เมืองไทย เอาไม่ได้เราเลือกที่ไม่ได้แต่ว่า
ไม่นะนั่นแหละ เราอย่าไปเลือกแต่ว่ากลับเมืองไทยจะเป็นนู่นเป็นนี่เราอย่าไปคิดอย่างนั้นเรา
อือฮึ
คิด
แต่ละ
อืม
บวก
ฮะ
คิดบวก
คิดบวกไว้ก่อน
คิดบวก
อยู่ที่ไหนก็ตาย เราคิดไม่ต้องไปคิดว่าอยู่เมืองไทยก็ตายอยู่ที่นี่ก็ตายอย่าไปคิดอย่างนั้น
อือฮึ
เอออย่าไปคิดล่วงหน้า
ถ้าถามว่าจะให้เลือกอยู่ที่ไหน
อ่าโอเค
ชอบที่นี่มากฝ่าเอางี้ดีฝ่า
เออโอเค เพิ่นเป็นคนอ่าประเทศออสเตรียเลยเด้อเพราะว่าเมืองไทยเพิ่นอยู่ลำบาก
อือฮึ
เพราะว่าอยู่พุ่นเมืองเพิ่นเฮ็ดให้พี่ให้น้องเพิ่นเรียบร้อยแล้วบ่มีปัญหาดอกเด้อ
อือฮึ อืม
เออไม่ให้ลูกให้หลาน
ใช่ ใช่ทุกคนก็มี
บัดนี้แต่ว่าความคิดของกาญจนานี่ แต่สมัยก่อนมีคิดอยู่ว่าจะไม่กลับเมืองไทยสิบ่ กลับอยู่แต่ไปไปมามา
เราก็คิดเหมือนกันคิดจะไปไปมามา
เออ แล้วทีนี้พี่สาวเขาเลยมามาตุ้นสมองเราว่า เราไม่มีลูกมีเต้าเราจะมาอยู่ยังไงเลยทำให้เราเรามันเลยทำให้เราคิดขึ้นมาว่าเออ
อืม
มันก็จริง ไปใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิต
ใช่เราต้องมีลูกหลานใช่
อยู่ที่เมืองไทยดีกว่า นี่แหละก็คือเพลง เดี๋ยวข่อยสิฮ้องเพลงให้ฟังช่วงประมาณเดือนตุลา
อืม
แล้วก็ใน YouTube ข่อยกำลังสิออกอ่าฮ้องเพลงเดี๋ยวนี้มีเพลงอ่าเมียฝรั่งก็มีหัวใจนี่กำลัง
อืม อืม
ฝึกฮ้องอยู่เออบ่แม่นเตะเป็นแต่ตะกร้อเด้ฮ้องเพลงก็เป็นเออ
อืม
ก็สิไปฮ้องซอยเขาประมาณเดือนตุลาอืม
อืม เอาแล้วเจ้าสองคนน่ะ
นี่แหละ อ่านี่แหละชีวิตเออนี่แหละชีวิต
บั้นปลายชีวิต อยู่ใส
กลับบ้าน
กลับบ้าน
เออนั่นกลับบ้าน
จ้า
อ่าฮะ
หนูก็ไปไปมามา
หนูอยากกลับ
เออ นี่ไปไปเฮาก็เฮาก็ต้องไป
ไปบ้านหก
บ้าน
ใช่ใช่พี่ใช่
เดือน
ไปไปมามา
ฮาบฮาบนะไปครึ่งมา
ใช
เออ
ครึ่ง
่
ใช่ เหมือนเราออกกำลังกายพี่
แต่ว่าเออ
หนูก็ไปไปมามา
เหมือนเราไปเติมแบตเตอรี่ที่เมืองไทยแล้ว
ใช่
จนกว่าจะไปมาไม่ได้นู่นแหละ
กลับมาใหม่
ใช่
เออ ใช่ใช่เราต้อง
ก็คือว่าไปมาใจไปมาจนฝ่า
จนกว่าจะไปมาไม่ได้
อืมนี่แหละนี่แหละ
ถูกต้อง
ถ้าช่วงไปมาไม่ได้อยู่ตรงไหนก็คือตรงนั้น
อ่ะแต่นี่แต่นี่นี่จะไปเลยนะ
ไม่กลับมาเลย
อ่า
จะไปอยู่นู่นเลย
จ้า
โอ้ย
แต่บางทีสุขภาพ
วางรากฐานไว้เลยยายสุ
ไม่บางทีสุขภาพมันดีกว่าอยู่ที่นี่นะพี่ เพราะว่าโดนแดดได้ได้กินอาหารสมบูรณ์ไม่ต้องแช่แข็ง
อืม
นี่ถามนะว่าพี่น้อยอ่ะทำไมแกชอบมานอนสวนพอตื่นเช้ามาแกบอกว่ารู้สึกมีชีวิตชีวาเหมือนอยู่เมืองไทยเลยว่ะ
อืม บางทีมันอยู่เมืองนอกมันหดหู่
เออ
อืม
แกแกมานอนสวนตื่นมาเนี่ยนั่งกินอาหารเช้ากันนะ
อยู่แต่ใน อยู่แต่ใน ที่สี่เหลี่ยม ในตึก เออ
แต่ว่าทำไลฟ์สดก็ไม่เป็นถ่ายวิดีโอก็ไม่เป็นไง
หนูยังไม่ค่อยอยู่บ้านหนูเลย
อืม
เราก็อยู่กันสองคนตื่นเช้ามา
อืม
สองคนนะ
อืม
สองคนเราก็ทำอาหารเช้ากินกินกันนกมันก็มานั่งมาร้องอะไรเงี้ยนกมันก็มาเกาะ
ถ้าอยู่สวนมันสวยนะ อืม
อืม
ทุกวันเออมันก็เป็นความสุขอีกแบบนะถ้าอยู่บ้านเรานกมันคงไม่มานั่งคุยกับเราเนาะ
อืมเพราะมันมีสวนไงอยู่ตรงนั้นมันมีสวน
มา
แต่
ใช่
อยู่
นี่นกมันมานั่งคุยกับเราเนี่ยมันนั่งเกาะตรงเนี้ยทุกวัน
มันถามว่าพวกเธอทำงานเหนื่อยไหมอาจจะถามตอนนี้นกนะ
เออ เอออย่างเมื่อ
อืม
อืม
เช้าเออเมื่อเช้าวานนี้นกมันน่ะเรานั่งกินข้าวนกมันก็มาเกาะมันก็พูดอะไรของมันไม่รู้บอกว่ามึงก็เก็บกินเอาไว้สิอาหารมึงเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่อันนี้คือเรื่องจริงนะมันเหมือนว่าเรามาได้อยู่แล้วมันก็มีความสุขไปแบบนึง
อืมอืม ส่วนมาก ปีกระต่าย พศอ่าศูนย์หกสองห้าศูนย์หกจะส่วนมากบั้นปลายชีวิตจะอยู่แต่เมืองนอกนะ เรามาเช็คเช็ค
นะ
ปีกระต่ายอือฮึ
ดูแล้วก็มีลูกประมาณไม่เกินสองคน
นะ
ถ้าอยู่ด้วยกันจะแยกกันจะเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนมากกว่า
ใช่ เออฮะ
ประมาณกาญจนามีเพื่อน
ใครปีกระต่ายบ้างเนี่ย
อ่ายี่สิบคนมีเพื่อนปีกระต่ายด้วยกันนะเป็นเดียวกันเลย
เนี่ย ปีเดียวกัน
อ๋อ
เออ
อืม
และจะไม่มีลูก และถ้ามีลูกก็มีสองคน แล้วก็จะแยกกัน และกลับมาเป็นเพื่อนกัน
ถ้ามีลูกคนโต
และจะไม่มีเพศสัมพันธ์ พวกปีกระต่าย
ถ้ามีลูกชายลูกคนโตเป็นผู้ชายครอบครัวนั้นจะต้องได้แยกทาง
จริงๆ เราสัมผัสมาเยอะแล้ว
ทุกคนเออ
อือหือ
เออ
ถ้าถ้าถ้าเมื่อไหร่คนโตเป็นลูกชายต้องได้แยกทุกทุกครอบครัวเออ
อืม เป็นเพื่อนกันนั่นแหละก็ให้เป็นเพื่อนกัน
ใช่
อืม
เราไม่ต้องไปซีเรียสหรอก
แต่ดีนะเราเราไปดูไพ่ยิปซีเขาบอกเราว่าเราจะมาอยู่กับอ่า
เออ
งูใหญ่ เฝ้าทรัพย์
อืม
แล้วมันรู้ได้ไงว่าพ่อใหญ่เกิดปีมะโรง
อืม
ปีเดียวกับหนูเลยอะ
เออแล้วก็
แต่คนละรอบมั้งเพราะว่าแก
เออแล้วเขาบอกว่าเลยบอก
สามสี่รอบแล้ว
ใช่เขาเลยบอกว่า คุณจะอยู่ด้วยกันโดยที่จะไม่มีเพศสัมพันธ์
อืมอืม
เออเขาบอกเลยนะจากไพ่ยิปซีมานี่
อืม
จะไม่มีเพศเรื่องเพศสัมพันธ์เพราะว่าพ่อใหญ่เมียเขาฟ้องหย่าก็ยี่ห้าปีแล้วไง
อืม
อืม
เออเพราะเราก็ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย
อ๋อ อ่าฮะ
เออ แล้วบอกว่าที่ที่ที่ไหนที่ว่าไอ้ไปงานแสดงที่ไหนต้องบอกเราไปปลูกผักนะ
อืม อืม
เออโสดโอ้ยอะไรทั้งสดทั้งซิงเลยแหละ อืม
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 อ๋อเดี๋ยวนี้เราก็เกษียณแล้วแม่นบ่พ่อใหญ่เจ้า
อยากถามต้น
พ่อใหญ่เกษียณล่ะ
อือฮึ
บั้นปลายชีวิตอยากอยู่ตรงไหนลูก
เกษียณแล้วพ่อใหญ่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วนาง
อ๋อจ้ะ
บั้นปลายเกษียณ
อือฮึ
หืม
อืม
อะไรวะ
เอาบอกบอกบอกมาโหลดเดี๋ยวสิบอกฟัง อืม
อืม
บั้นปลายชีวิตความหวังก็คือกลับไทย เออนี่แหละ
อืม รู้ไหมว่าทำไมเราสร้างสระน้ำ
อืม
เราปลูกต้นไม้ต้นหญ้าเมืองไทยเยอะไอ้เจ้าต้นเนี่ย
อ๋อ
มัน
อาจจะ
มีไอเดให้เรา
ไอไอเดียมันเป็นไอเดีย
มัน อีเดีย
ไอเดีย ไอเดีย
ไอเดียเอออีเดเออ
อุ้ยมาเกเดกระดอสักกัน
ขนาดชื่อวันนายังเขียนตัวเวใส่อ่ะ
เออ
แล้วก็รอเรือสองตัวนะเอ้าชื่อวันนามันต้องเขียนว่าแหวนสิ
อืม
<laughs> ไปเขียนนั่นมาแล้วแมว
ครับ
ชื่อวันนาน่ะยังไปเขียนภาษาดอยเริ่มต้นนะ
ดีนะไปเขียน เขาชื่อวันนาไปเขียนให้เขาวันหลังอีกยุ่งอีกเจ้านะ
อือฮะเนี่ยดูสิเนี่ยเขียนผิดน่ะลองเขียนใหม่อะวันนา
อ่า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 
เอาดอยกับไทยผสมกันเลยค่อยนี่ประสาทไปแล้วอืม
ไม่ใช่ภาษาเราเขาเรียกหัวดี มันหัวดีกว่าเออ คน
อย่างน้อยก็มีทั้งไทยทั้งมา
อ่า เออเขาว่า
เออ
ต่าง
คิด
คนปีกับคน
ประเทศ
ดูอ่ะวันนา
ปีกระต่ายนี่หัวดีนะ
สองภาษา
ไม่
อืม
วันนานี่มันต้องเขียนวอแหวนรอเรือรอเรือเลย
อืม
อืม
ตัวนอเนนสระอาอันนี้เราดัน
อืม
มัน
เขียนตัวเว
อืม
ตัวเวแล้วก็รอเรือรอ
มันแล้วแต่พ่อแม่
และ
เรือเอ็นอา
ให้เขียนมาทาง
เราอยากให้ลูกให้หลาน
บ้าไป
จ้ะ
เราได้เป็นตัวอย่างของพวกเราเนาะที่มาอยู่ที่นี่
แล้วอ่ะ อืม
เออ ดันด้นมา อืม
อืม
จากเขาเรียกว่าภาษาบ้านๆเราคือ
เออแต่ว่าเรานี่
เรายังดีว่าพี่สาวพามา
เออ แต่เรานี่สบายแล้ว
เออแต่ใบเบิกทางของเราคือ
เออ
เอกสารที่เราเล่นตะกร้อทีมชาติใบเบิกทางเราเลย
อืม
อืม
อืมอืม
เออเขาบอกว่าเธอจะมาเที่ยวได้ไง เขาบอกว่าฉันเคยเล่นกีฬา และฉันเคยรับใช้ชาติอย่างนี้ค่ะถ้าเธอมีเอกสารให้เธอเอามามาให้ฉันดูหน่อยเขาก็เปิดปึ้งนึงแล้วก็เอกสารก็ผ่านก็ไม่ได้มา
อืม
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 มาได้สองเดือนครึ่งสามเดือนก็ได้กลับ แล้วก็มาใหม่ นี่แหละ
จ้ะ
อืม
ผู้ใดจะบอกว่านักกีฬาบ่ดี ดีหมดทุกอย่าง
อืม
แต่ว่าแต่ขอให้เฮามุ่งมั่นพรสวรรค์ก็ต้องหาพรแสวงนำถ้ามีพรสวรรค์แต่ถ้าเราไม่แสวงหาพี่ไม่ได้นะพี่
อืม อืม
อืมอืม
อืม
นี่เหมือนเราเป็นตัวอย่าง
พี่อะไรรุ่นเดียวกันนะปะ
ไม่ไม่
ไม่แก่กว่า
ไม่พี่รุ่นพี่ เราพี่
เออ
เออ
แก่ฝ่าเหรอ
อืม
แก่
เท่าไหร่
ไปขาน
ไอปีขาด
อ๋อแก่กว่าเราคนละปี
แล้วทีนี้เขาจะทำให้เราเขาจะบอกว่าเราหนึ่งเราทำไมเราถึงอยากเป็นนักนักฟุตบอลทีมชาติ แต่เราก็ไปไม่ได้
อืม
มีพรสวรรค์แต่ไม่มีพรแสวงคือเราไม่ไม่รู้จักใคร
อืม
แต่พอเราติดทีมชาติตะกร้อปุ๊บมีแต่คนอยากมาหาเราพ่ออยากมาให้ฝึกกับเรา
อืม
เออ นี่แหละตรงจุดนี้ด้วย
อื ดาว
จ้ะ
ใช้หน่อยได้ไหม
ค่ะ
เอาอันนี้ในตู้เย็นให้หน่อย
เอาแล้วยกโป้แถมก้อยกันอีกแล้ว
อยู่ในนั้นได้เหรอ
อ่า
นู่นหลังบ้านหลังบ้าน
ไม่หนูกำลังว่า
เดี๋ยวคลิปคลิปต่อ
อยู่ในกล้อง
เออ เดี๋ยวโอโอกาส
ใช้ไปเอาเบียร์
เอ่อคลิปคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์เอ่อเพื่อนเอ่อที่อยู่
งานเข้าจากอีดาวดื่มเบียร์ไม่เป็นไปเอาเบียร์ให้เขา
สะเซิงเซาอีกเด้อ เออ ช่องมิตรภาพไร้พรมแดน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
จบแล้วเหรอ
อืม
ทำไมจบเร็วจังอะ